คุณเคยยืนอยู่ริมหน้าต่างในวันที่ฝนตกไหม มองออกไปเห็นทุกอย่างเป็นสีเทา แล้วรู้สึกเหมือนข้างในใจมันก็เทาไปด้วย ฉันเคยนะ บ่อยด้วย บางทีเราก็วิ่งตามความสนุกชั่วคราวมากเกินไปใช่ไหม เหมือนกินขนมหวานมากๆ ตอนแรกก็ฟินสุดๆ แต่พอกินไปเรื่อยๆ กลับรู้สึกเลี่ยน แล้วก็เหนื่อย เหนื่อยที่ต้องหาอะไรมาเติมเต็มอยู่ตลอดเวลา เคยไหม ไปปาร์ตี้สุดเหวี่ยง หัวเราะเสียงดัง แต่พอกลับมาถึงห้องนอน กลับรู้สึกว่าตัวเองว่างเปล่ากว่าเดิมอีก ฉันว่าความสุขที่สงบมันต่างกันตรงนี้แหละ ลองนึกภาพตามนะ เช้าวันอาทิตย์ แสงแดดอ่อนๆ ส่องเข้ามาในห้อง คุณจิบชาอุ่นๆ อ่านหนังสือเล่มโปรด หรือนั่งมองต้นไม้ใบหญ้าในสวน ไม่ต้องมีเสียงดัง ไม่ต้องมีแสงสี ไม่ต้องมีใคร ความสุขที่สงบคือการที่เราได้อยู่กับตัวเองอย่างแท้จริง ได้ฟังเสียงหัวใจตัวเอง ได้สัมผัสถึงความสงบที่อยู่ข้างใน ไม่ต้องพยายามเติมเต็มอะไร เพราะมันเต็มอยู่แล้ว มันเหมือนกับการที่เรากลับบ้าน กลับไปเจอที่ที่เราไม่ต้องสวมหน้ากาก ไม่ต้องเป็นใครที่ไม่ใช่ตัวเอง ผมเคยคุยกับเพื่อนคนหนึ่ง เขาบอกว่าการนั่งดูพระอาทิตย์ตกดินคนเดียว มันให้ความสุขมากกว่าการไปเที่ยวผับดังๆซะอีก ตอนแรกผมก็ไม่เข้าใจหรอก แต่พอได้ลองทำดู ผมถึงรู้ว่าเขามันพูดถูก บางทีสิ่งที่เราตามหามาตลอด มันอาจจะอยู่ใกล้ตัวเรามากกว่าที่เราคิดก็ได้นะ อาจจะเป็นแค่การนั่งเงียบๆฟังเพลงโปรด หรือการเดินเล่นในสวนสาธารณะ แค่เราลองเปิดใจแล้วมองหาความสุขที่สงบที่ซ่อนอยู่ในชีวิตประจำวันของเรา อย่ากลัวที่จะอยู่คนเดียวนะ เพราะในความเงียบนั้นเราจะได้ยินเสียงที่สำคัญที่สุด เสียงของหัวใจตัวเอง เธอเหนื่อยมาเยอะแล้วนะ พักบ้างก็ได้ ถ้าเรื่องนี้กระทบใจคุณ ฝากกดไลค์และแชร์ให้คนที่คุณรักฟังด้วยนะ เพราะบางทีพวกเขาอาจจะกำลังต้องการความสุขที่สงบเหมือนกัน